คุณน่ะ
เอาโอ้ย
เอาใจเบิ้ง ห้วยสาร
เอา
เบรกครับ
ศาลอีหลีเดี๋ยว
อาวินสารเดอาเวน จัดเลย
มีหม่องจอดรถพร้อม
จัด
ใช่เลย
มีที่จอดรถด้วย
มาเจอศาลใหม่นะครับท่านผู้ชมเจอศาลใหม่นะครับ
หน่อย
เจอศาลใหม่นะครับ
โอ้ยพอดีนะครับเจอศาลใหม่
นะครับท่านผู้ชม
ศาลใหม่ท่านผู้ชม
ไม่รู้ศาล ชื่อ อะไรนะครับ เป็นศาลใหม่ที่อยู่บนเขาเลยนะครับ เขานี่ไม่รู้ว่าเขา ยังนี่อยู่เขตกาฬสินธุ์มา
มันเป็นเขาภูผาเหล็ก
เขาภูผาเหล็ก
ภูผาเหล็กครับผม
ภูผาเหล็กบ่
ภูผาเหล็ก
ครับครับเอาเดี๋ยวลงไปดูด้วยกันนะครับ
แต่ว่าเมื่อกี้โค้งสันมันสั่นมากๆ
โค้งสัน
โค้งสัน
มันลาดชันมาก
อ๋อครับ นึกว่า
หักศอกเลยนะครับหักศอกเป็นตัว U ตัว S ไปเลย
ครับ
โอเคครับได้ลงไปด้านล่างก่อนครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ Channel นะครับ ก็มาอยู่ที่บนเขา ภูผาเหล็กนะครับ ประมาณนั้นหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้า เรียก ชื่อผิดนะครับคนละแวก เขตกาฬสินธุ์ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาเจอศาลใหม่อยู่ตรงโค้งลง จะลงเขา นะครับ เป็นโค้งหักศอกเลยนะครับ แล้วก็เป็นศาลที่ผมไม่เคยมาทีมงานไม่เคยมาเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ้งก่อนนะครับว่าศาลเป็นสว่างไหนนะครับเป็นศาลใหม่แล้วก็อยู่ตรงติดทางโค้งเลยนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับโอเคครับท่านผู้ชม เป็นทางลงเขา นี่คือภูผาเหล็กนะครับ คือทางลงมาจากเขานะครับ แต่ก็ยังอยู่ข้างบนเขาอยู่นะครับ อยู่ข้างบนเขาอยู่นะครับ
โอ้ยอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เป็นโค้งหักศอกเลยนะครับ โค้งลงมาจากเขาด้านบน น่ากลัวมากนะครับ คุณนะครับโค้งลงมาคุณ นี่ครับ รถที่มาจาก ข้างล่างต้อง บิดขึ้นมายังครับเลยครับ แล้วก็มาเจอศาลนะครับท่านผู้ชม ศาลย่ามณีอัปสรนะครับ วงเล็บย่าเพีย นะครับ รถที่มาวันนี้นะครับเป็นรถหนุ่มอาร์มทะเบียนนี่นะครับ8697นี่ครับ รถลงจากเขามาเนี่ยพอมันสั้นนะครับ
มันชันมากๆครับ ครับผม เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับผม
ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับทุกท่าน นะครับเดี๋ยวเข้าไปในด้านในศาลนะครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าไว้ด้านล่าง
ต้องแห้งๆเลย
อ๋อ มีคนมาลูบแป้งขอโชคลาภอยู่ด้วยครับอยู่ต้นมะขามนี้นะครับ โอ้ เห็น
อันนี้เอาลงนะสะดุดไปลงไปไม่ได้นะยิ่งกุลุนเลยนะ
โอ้กิ้งเลยนะครับนี่
ยิ่งกุลุนเลยผมบอก
มันสั้นเนาะครับนี่สั้นจริงๆเลยครับ ข้างล่างก็เป็นหินนะครับ
เห็นเป็น172นะคะ
น้องน้ำเห็นเป็น172นะครับ
ในกล้อง ตามนั้น
ตามนั้นนะครับน้องน้ำเห็นเป็น172สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวต้องไปเตรียมนะครับ เตรียมของไปสักการะเซ่นไหว้บอกกล่าว ก่อนนะครับท่านผู้ชม มีวันที่พศบอกว่าพศที่สร้างศาลไม่เห็นเลยนะ
ตรงนี้โค้งพอดีเลย นี่เนาะค่ะ
อ๋อตรงนี้มีแจ้งเหตุไฟไหม้นะครับ ตรงนี้จะมีเบอร์โทรบอกไว้ด้วย ไปเดี๋ยวไปเตรียม <coughs> ธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ
ค่
ครับ
ครับผมครับผมสวัสดี
ะสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
อีกรอบนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีทั้งสี่
ทั้งสี่ช่องเลยนะครับ
ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ
ช่องเลยนะคะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับ ซึ่งมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะ ผมก็เลยจับ GPS หลังจากที่เราเดินทางมาจากสกลเนาะ
แม่น
เดินทางมาเรื่อยถ่ายทำคลิปมาเรื่อย
ไหนอ่ะ
นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
คือว่าจังสัน
คืน เอาคืน
เดี๋ยวเด้อ มันมี3โต ก็ที่ให้3โตบ่ เอาจังสี่ซะ ทูปนี่แปลกที่สุด นี่
เอา
คือวาง
มา ตัวเหลือเอามาที่
บัว คือจังเพิ่นบักไว้ นะครับ คือไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
พ่อเนี่ยนะ
คือ เส้นทางเนี้ย
นี่
ผมครับเหมือนไม่เคยมาเลยนะ เหมือนไม่เคยมา แล้วก็ พอดีหลังจากลงเขา เขาสูงชันมากๆแล้วก็มาเจอสาวตรงนี้
เขาหักศอกเลย
ย่าเทียหรือ ย่ามณีอัปสร
ค่ะ
ตามตาตึงเลยนะคะ
ใช่ครับ
เลยเนาะเลย
แม่นสารเพิ่นเด่นแห้งนะคะท่านผู้ชม
เด่นมากๆนะครับ
สารเด่นมาก
แล้วอยากจะบอกว่า
อุ๊ย เนี่ย
มาขอโชคขอลาภที่ศาลตรงนี้อวินศาลใหม่เป็นยังไง
เลขมักจะเข้าท่านผู้ชม
ถูกต้องครับผม
แล้วก็อยู่ตรงเขาด้วยอยู่บนเขาด้วย
ครับผม
เขาภูผา
ภูผาเหล็ก
เหล็ก
ผา
ภูผาเหล็กนะคะ
นะครับ
ของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ติดต่อกับสกลนคร
กาฬสินธุ์ นะคะ
ใช่ครับ
นะครับ
ตกลง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับไหมโอเค
ครับ โอ้โหขั้นหนึ่งกำลัง
เนี่ยรถ
ตายขึ้นมา
ตรงขึ้นมาเหยียบมาตั้งแต่แรกๆเลย โอ้รถไปแห้งถึงมันอย่างนี้เลย
คันรถพ่วงรถ10 ล้อให้จะขึ้นได้ลามเนี่ย
เนี่ย สิบล้อนี่กัน แต่แค่ที่ผมมีแรงเลยบอกว่าไงไหม
นะ
พูดเอาไว้
นี่ตอนขึ้นโค้งก็ยังไปเลี้ยวหักศอกอีกมั้งคุณนะ โอ้ครับท่านผู้ชม ต้องไปเลี้ยวหักศอกขึ้น
พูด
บนเขาอีก
พูดหอดไฟโดนมา
แม่
ไอ้
สั้นทีเดียว
มันสั้นจริง
โอ้ยบาปคุณ หูว่าตอนนี้อัน FC เราเมืองจังไหนเขาก็แงนเมืองน้ำอยู่นั่น
เจ้าก็ต้องเบิ้งหรอกให้คอยเบิ้งได้บางที
เดี๋ยว
อ๋อไปอย่าง
ไปหันบาติดปากทางใดออกซะเด้
เอามานี่ ทางไหนล่ะ
มันทางนี้บ่
แม่มาล่ะใช่ล่ะ
ปักเลยปักเลยแต่แค่หมุน
ใส่เบิ้ง
ปักน้มก็ได้หรอก
เอาเบิ่งดูทางใด
เขาจะหมุนปัง
ห่อนแล้ว
ที่เขาเสียบ
ทางนี้
ทางนี้ครับ
ทางนี้บ่ลูกเสียบเลยเอา
ลูกเสียบ บ่ต้องไปดูดกองน้ำเพลิน อ่ะโอเค
สาธุ
โอ้แต่ว่า ศาลเป็นแห้ง
แม่น
คนผ่านไปผ่านมาเขาก็มาบีบแต่บอกเพิ่นสถานที่
อุ้ยอาม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มันกินนมแล้ว
เฮ้ยท่านผู้ชม
เอ้า
เพิ่นกินนม
นมไหลเลย
นมไหลเลยท่านผู้ชม
ดูดนมเลยนะ
เฮ้ยดีแม่ได้ดี แสดงว่าคนไป
นั่นน่ะ เบิ่งลมมาพอดี
โอ้ยลมมาลมกระโชกมาแห้งอาม อุ้ยลมกระโชกมาอย่างแรงเลยท่านผู้ชม
แสดงว่าย่าเพิ่นรับรู้
ใบไม้ปลิว
กราบมาไหว้มาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับผมนะ นั่นแหละของมาเวล
โอเค ตัวนี้ตัววันตีมันนี่เราติดจุดให้ ถืออะไรเจ๊ต้อยถือไว้
ที่จริงนี่ แต่จะไม่เสียววะเสียวสันหลังจริงเลย
แม่นมานั่งอยู่ซื่อโค้งพอดีเลย
นี่นะครับท่านผู้ชม การ ล่าหาหวยหรือขอโชคลาภตามศาลต่างๆไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆนะครับ ทางทีมงานนี้ก็ดันด้นหาตามสถานที่ที่
หาของดับของดี
แมนครับมองไรเป็นศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถึงมองนี้ก็ถือว่าเป็นศาลใหม่เนาะ
เป็นศาลใหม่ที่เขาขอโชคขอลาภ
ทีมงานเพิ่งมาครั้งแรก
มาบอกกล่าวดีกว่าย่ามณีอัปสรหรือวงเล็บว่าย่าเพียนะครับผมเด้อ
ใช่ครับ
ตั้งนะโมสามจบไปพร้อมๆกันได้ท่านผู้ชมเด้อ แขนศอกโดน
โอ้ยกระตกใจเนาะเหรอ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ
มาวิ่งอยู่แล้ว
สาธุสาธุ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปทวีคงคามหาเทวามหาราโภมหาปุญโญเมตตากิตังมหานีมานะพุทธัสสะสวาโหมสาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อยามานีอักษร หรือยาเพียมณีลูกหลานทีมงาน <coughs> ช่องมาวิน Channel นุ่มอามคนเดิมปาต้อย Channel น้องน้ำ Channel ก็ได้เดินทางและ เหมือนมีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้หลงทางว่าง่ายๆว่าหลงทางมื้อนี้ มาพ้อและก็มาเห็นจังได้มาสักการะกราบไหว้และก็ได้มาขอโชคขอลาภนำยามณีอัปสร มื้อนี้ลูกหลาน ได้มาหาแนวทางและมาเป็นสะพานบุญให้ FC ทางบ้านทั่วโลกที่กำลังรอติดตาม ก็อยากมาขอโชคขอลาภนำยามณีอักษร ของเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวของงวดวันที่1มีนาคมพ.ศ. 2568ให้ย่ามณีอักษรโปรดเมตตาให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภ3ตัวตรงๆของงวดวันที่1มีนาคม 2568เด้อย่ามณีอักษรเลยสาธุสาธุสาธุ
เด้อ ตามตรงตรงเด้อ
ถูกพอปักนี่เดี๋ยวเสียวจานดอกไม้ไปทั้งเทิงเนาะ ฝากนะ สาธุจานดอกไม้ขึ้นถวายที่หิ้งท่านนะครับท่านผู้ชม สาธุ
แสดงว่าย่าเพิ่นรับรู้
ไอเทียน จุดแล้วบ่แต่มันดับมันบ่
จุดแล้วแต่ดับเอามาใหม่
เทียนจุดแล้วแต่ดับนะครับไม่เป็นไรนะครับ
มันเป็นหยังเพราะว่าเดี๋ยวกระดับ
เพราะลม ถึงจุดอีกก็ต้องดับเพราะว่า
แม่นมัน
ลม
ลมแห้งนะครับ เอาน้องบาม
ค่ะ
เขย่าเซียมซี่
เหมือนมีคนเดิน
อะไร
ได้ยินเสียงนะ
แม่นแม่น
เหมือนมีคนเดินเมื่อกี้อวิน ได้ยินเสียงเรารถเนี่ย
สาธุอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าตรงนี้อยู่บนเขานะครับ ไม้แรกออกมานะครับ
ครั้งแรกหมายเลข4ครับ
หมายเลข4นะครับ
หมายเลข4ค่ะหมายแรก
ครั้งที่2เด้อ
หมายที่2
ได้มาหมายเลข6ครับ
4 6
4 6
4 6
ค่ะ
รอไม้ที่3นะครับ เดี๋ยว มันขึ้นยากเตรียมตีมันขึ้นยาก อ่ะตรงๆเด้อ
ไม้ที่3ออกมานะครับ
463
463นะครับ
463 หรือว่า
4 6 3
493นะคะท่านผู้ชม
ครับผม
เลขเซียมซีนะคะเอามาเก็บเลยบ่ลืม
463ครับ
ก็สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ถูกต้องครับผมนะครับ เดี๋ยวก็เอาเลขทูปมาหมดไป
ไม่เป็นแล้วอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
เสียงหยังอยู่เทิงหลังคา
แม่ เดี๋ยว
ปองแปงปองแปง
ใกล้จะไม่หมดแล้วครับผม
ไม่หมดพอดีเลยอ่ะ
จะหมดหรือยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังไม่หมดใช่ไหม
ใกล้แล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง
พอดีเขาปิดกล้องเขาก็ มาดูได้เลยนะครับเพราะว่า
เอานะครับท่านผู้ชม เนี่ย
ไอ้อาม
เหมือนคือจังเสียง
พวกมาลัยติงเอง
เฮ้ย
เอา ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
มองอื่นบ่ติง
พวงมาลัยที่อื่นไม่กระดิกนะตรงนี้กระดิกเองหมดเลย
ท่านผู้ชม
ตีงพวงเดียวครับท่านผู้ชมพวงมาลัย
พวงมาลัยติงเองครับ ขยับเองใช่ไหม
ขยับเอง
ขยับเอง
นี่มองอื่นกับแฟนคือกันแต่บ่ขยับ
แปลกมากเลยครับ
สาธุเด้อคัน ยาสิให้อีหลีก็เผยให้เห็นในเลขธูปหรือไม่ก็เลขเซียมซีที่ลูกหลานเขย่าเด้อ
เอ้า เซียมซี่ตรงกับเลขธูปตัวนี้เลย9
46
9 2
463
9 2 4 9กับ6ตัวเดียวกันเนี่ย
แม่น9เลขทูปไม่หมดแล้วครับท่านผู้ชมเด้อ924หรือ624
เสียงคือจังคนย่างข้างหลังไอ้อาม
คือจังคนยางท่านผู้ชม เหมือนเสียงได้ยินคนเหมือนคนเดินนะ
ย่างจั่งใดอันด้านข้างหลังคือเป็นเหวลึกเลยเดะ
จริงๆ
ข้างหลังศาลเป็นเหวลึกมาก
เอาวิจะมีคนสูว่าเขาลุกแสดงเพิ่นเสียให้โชคให้ลาภเฮาแน่นอน
เห็น
เพิ่นต้องการเองสัก
แต่ว่าเบิ่ง
เบิ่งเนี่ยเบิ่งคนเอาลูกเนี่ย
อย่าง แม่น
เป็นเมียนบอกโยมเลยครับท่านผู้ชม
ครับผม ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวเอากล้องนะมาดูเลขทูปดีกว่าแล้วก็ดูตามจุดต่างๆจะได้บอกกล่าวลาภกัน
แม่น
นะครับท่านผู้ชมเนาะเอาไว้นะ
ค่ะท่านผู้ชม
นะครับไปครับท่านผู้ชมโอเคครับ
ไปโอเคครับ
ไปค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
กับศาลย่า
ศาลย่ามณีอัปสร
อัปสรโอมณีอัปสร
วันนี้นะครับท่านดลจิตดลใจให้ทีมงาน ว่าลงทางอะไรเนาะครับท่านผู้ชมได้เดินทางมาเส้นนี้ผมเพิ่งเคยมานะครับท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ก็ได้มาขอโชคขอลาภกับย่าท่านนะครับ
เลขธูปที่
เดี๋ยวดู
ขอศาลย่าเพียนะคะ
ขออนุญาตดูด้านในนะครับด้านในศาล
924นะคะหรือว่า624นะคะ
นี่ครับเป็นศาล
ค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม ของงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 นี้นะคะท่านผู้ชม ขอให้ FC ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะโชคดีก่อนจากไปจากนี้นะคะท่านผู้ชม ย่ามณีอัปสรหรือว่าย่าเพียนะคะท่านผู้ชมนะค่ะ 924 ตามนั้นนะคะท่านผู้ชม
ลูกหลานทีมงานมาขอโชคขอลาภบ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดนะคะ มาหาแนวทางเพื่อไปฝาก FC ทางบ้านขอให้ย่า อัปสร ดลจิตดลใจให้ลูก ให้โชคให้ลาภสามตัวตรงๆเลยเด้อ
ดอกไม้ติงเองนี่แหละท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะ
เป็นตัวไหน
เลขธูปของงวดวันที่
ไม้ขยับเอง
1 มีนาคม
ที่ ศาลย่ามณีอัปสรหรือย่าเพียนะครับ
2567 นี้ เลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม
จบ
เลขธูป 924
ไหม พวงมาลัยติงเองนะครับขยับเองได้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะ
924 หรือว่า 624นะคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดูพวง พวงมาลัยนะครับขยับ
นะครับท่านผู้ชมนะ
ให้โชค
พ่วงเดียวกับพ่วงอื่นบ่เปลี่ยนนะครับเบิ่งครับ
ก็ประมาณนี้นะ
ถือว่าศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับท่านผู้ชม
เอา
ดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
เดี๋ยว
ตรงนี้นี่เป็น น้องกุมาร
924นะครับ924เลขเซียมซี่ได้ ยังก่อน
เลข14ได้มา
463
463
463เลขทูบได้924นะครับ
924
ตามนั้นนะครับ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
924
ทีมงานน่าจะได้มา
924นะหางสี่ไม่มี
ไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับการมาขอโชคกับศาลใหม่นะครับศาลย่ามณีอักษร
463
ก็ จะได้กราบลา ท่านไปแล้วนะครับ กะล่า FC ไปพร้อมๆกันเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางทีมงานด้วยนะครับมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต้อย Channel น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมบ่าวแพ็ค Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลาแล้วนะครับค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้า สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดีร่ำรวยปังๆนะครับ เดินทางไกลๆคอยปลอดภัยแคล้วคลาดกันสุขุสุขคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้พี่นี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะ